โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Spaceless Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับรายการ Are You Hungry กันอีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่กับร้านที่มีชื่อว่าผู้ชายขายหอยนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมมีแขกรับเชิญพิเศษ แนะนำตัวนิดนึงครับผมว่าเป็นใครของเรา
สวัสดีครับผมม่อนนะครับเป็นพี่ของเกื้อนะครับรู้จักกันมานานมากแล้ววันนี้เป็นเกียรติอย่างมากที่น้องพามาช่วยขายหอยนะฮะ
นาน ขายหอย
เป็นผู้ชายขายหอยคิดว่าวันนี้น่าจะได้กินหอยแบบอิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียว
<laughs> หอย ประมาณนี้
ใช่ครับผม
นะครับซึ่งผมต้องบอกเลยว่าร้านนี้แบบซื้อแฟรนไชส์มาจากกรุงเทพ
ใช่ ในเชียงใหม่ก็มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
ใช่เอาเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวในใต้หล้าเชียงใหม่ดีกว่า
ใช่ครับต้องหากินได้ อ่า
นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงอาหารจะ
อ่า
work ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปดูกันครับ
เลยครับผม นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันในร้านไปที่เรียบร้อยแล้วครับพี่ม่อนครับ
ใช่ครับบรรยากาศข้างในก็นั่งสบายๆนะครับ
เมนูไฮไลท์เฉพาะช่วง seasonal ตอนนี้นะครับก็คือตำสตรอเบอรี่ไทย
ตำสตรอเบอรี่ไทย
หรือจะเป็นปลาร้าก็ได้แล้วแต่ต้องเป็นช่วงที่มีสตรอเบอรี่เท่านั้น
ของเชียงใหม่ ช่วงที่มีสตรอเบอรี่ก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่าช่วงที่มีลำไยอาจจะเป็นตำลำไย
ใช่ ไม่รู้
ไม่ใช่
เราก็จะมีตัวยำขนมจีนซึ่งตัวขนมจีนเนี่ยมันก็อยู่ในตำถาดด้วย
เฮ้ยเขาบอกว่าขนมจีนร้านนี้มันพิเศษ
ใช่มีอันนึงที่แบบผมเห็นปุ๊บนี่แบบน้ำลายแบบ เปรี้ยวปาก
มาเลยมาเลยใช่ไหม
ใช่เกาเหลาแซลมอน
เกาเหลาแซลมอน
โอ้โหบอกว่าพีคแน่นอน นะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูเมนูกันดีกว่า
ใช่ครับ
ว่าเมนูจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
ใช่
โอ้
มาแล้วครับอาหารของเราเต็มโต๊ะเลยครับผม
ย ตำถาด
เราเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ใช่ครับผมต้องถามว่าคุณอยากจะเริ่มตัวไหนก่อนดีกว่า
อะไรยังไงบ้าง ต้องเป็นตัวไฮไลท์ของเขาก่อนเลยไหม Somtam ไทยสตรอเบอรี่อันนี้เป็นแบบตำไทยนะครับเพราะว่า
สตรอเบอรี่ ใช่ ใช่
ทางร้านเขานำเสนอแบบตำไทยให้ลองก่อน
แบบไทยๆคือจริงๆถ้าเกิดเรา request ปลาร้าเขาก็จะเอาปลาร้ามาให้เราแล้วแหละ
เขาก็คงทำปลาร้ามาให้เรา ไงฮะ
ขึ้นเลยอ่ะ
สีชมพูมาเลยฮะสตรอเบอรี่นะฮะความหวาน
ใช่ คือแบบตัดเลี่ยนตัดอะไรดีมากอันนี้โอเคเลย
ใช่ อาหารที่นี่นะครับส่วนประกอบอะไรต่างๆก็ถูกหลักอนามัยสะอาดมาจากแหล่งที่เชื่อถือได้แล้วก็หมายถึงว่าปลอดภัยแน่นอน
ถือได้ ใช่ครับคือสดอ่ะไม่ต้องห่วงนะครับอร่อยไหม
สด น้ำยำเขาอ่ะดี
น้ำยำดี
ลายแล้วว่าความบวกกับสตรอเบอรี่อ่ะมันกึ่งคาวกึ่งหวานนะคุณ
โอ้
ก็ผมว่าสาวๆน่าจะชอบ
ก็คือมันจะไม่เลี่ยนเกินไปไม่คาวเกินไป
สไตล์นี้ ใช่ใช่ตัวต่อไปไหนคุณเกื้อคุณอยากนำเสนอฮะตัวไหน
ผมเนี่ยอยากลองเกาเหลาแซลมอนว่ะพี่
นี่ไงนี่ไง
นี่เลยคือผมต้องบอกไว้นะว่าคือผมเนี่ยเป็นคนชอบกินแซลมอน
ครับ
มากเลยแหละแต่ว่าไม่เคยกินแนวแบบยำแบบ
เขินเลยนะเนี่ยเขิน
ทำไมคะ
แซลมอน
อ๋อแซลมอน
ปลาร้าใช่ไหมฮะนี้เราปลาร้าเนาะ
อร่อยว่ะ ไม่คาวตัวเข้ากับน้ำยำนี่แบบโหย
ดีอ่ะ
ดี
แล้วก็เมื่อกี้เราพูดถึงว่าความพิเศษของร้านนี้นะครับนอกจากจะเป็นพวกอาหารยำตำทั้งหลายเขามีนี่ที่เราบอกขนมเส้นที่ผมพูดภาษาขนมเส้นไป
ภาษาเมือง
<laughs> ความพิเศษของที่นี่คือทำตามสั่งสดใหม่ทุกวัน
ใช่
ทำเสร็จปุ๊บส่งเลย เอามีตัวไหนต่อครับคุณเกื้อจัดต่อเลยครับ
เดี๋ยวผมต้องลองตำถาดแต่ผมว่าผมไม่ค่อยอยากกินตำถาดแล้วครับ
ครับคุณอยากกินอะไร
มันมีเรื่อง
เฮ้ยมีเรื่องกับใครครับผม
ปูแม่งมองแน่
สดไง
โอ้ย
คือในตำถาดเนี่ยมันก็รวมหลายๆอย่างเข้าไปมันถึงเรียกว่าถาดเพราะมันขนาดใหญ่เขาก็เลยไปใส่ให้เราลองเลือกกินเอาเอง
ใช่ เป็นไงพี่เส้น
แปลก
แปลก
แปลกแต่ว่าอร่อยนะ
แต่ texture เส้นเขาดีมากเลยนะ
แต่เส้นคือดีคือมันเด้งมากเลยอ่ะเอ๊ะหรือเขาใส่คอลลาเจนเข้าไปเพิ่ม
เฮ้ย
กินแล้วผิวพรรณเปล่งปลั่ง
พอง
แล้วก็ยังมีนะครับเมนูหอยทั้งหลายก็จะเป็นเนี่ยครับหอยแครงลวกเอยหอยหวานนะครับเดี๋ยวเราจะมาโชว์วิธีการกินหอยหวาน
หอยแครง นี่สำหรับคนที่
ใช่
กินหอยไม่เป็นดีกว่า
ส่วนหอยหวานมันจะมีปีกของมันอยู่เนี่ยฮะ ก็คือฝามันเนาะเราก็คือแค่ดึงขึ้นแล้วก็ม้วนฮะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะฮะ
ยังไงนะบิดออก
บิดออกชิมครีมครับแล้วก็จุ่มนมนะ
เป็นโค้งมา
นี่น้ำจิ้มเหมือนกัน
ดูว่าจะมีความแซ่บ
แต่ว่ารสชาติของเขาดีนะไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดน้อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบอยากแซ่บเพิ่มคุณก็สั่งทางร้านได้
ใช่ เฮ้ยหอยหวานอร่อยนะ
ผมว่ามันโอเคแล้วนี่อันนี้ ผมเคยได้กินมาก่อนหน้านี้ละ เพราะว่าผมก็เป็นลูกค้าร้านเขามาก่อน ยำกุ้งสดสายบัวจะเป็นใช่เป็นเมนูขายดี
ขายของหน่อย มันต้องกินคู่กับสายบัวใช่ไหม
สายบัวครับ
เป็นไงครับผม
กินเมื่อไหร่ก็เหมือนเดิมคืออร่อยเหมือนเดิม
อร่อยนะ
เพราะว่าอะไร คุณเจ้าของคนสวยเนี่ยเขาดูแลอยู่ที่ร้านตลอดเวลา คอยควบคุมดูแลคุณภาพของอาหารตลอด
คือคุณภาพคือเป๊ะแน่นอนคุณไม่ต้องกลัวแพงอ่ะคือปกติเรททั่วไปอ่ะแม่งถูกอยู่แล้วถ้าคุณเทียบกับราคากับคุณภาพนะคือถูกอยู่แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้น ใช่ ช่วงนี้ต้องรัดเข็มขัดนะฮะแต่ว่าจริงๆอยากจะแนะนำให้มาทานที่ร้านนะ
ใช่
เพราะว่ามันได้ความแบบทำแล้วกินเลยสดอุ้ยลืมนี้ไปเลยนะฮะไม่ได้แตะเลยเนี่ยแกงเห็ด จริงๆผมชอบแกงเห็ดมากเลยนะแต่ว่าวันนี้ผมเจออย่างอื่นที่แบบดึงดูดความสนใจมากแกงเห็ดรวมฮะ ต้องบอกให้ฟังว่า ถ้าสายปลาร้า คือใช่
ต้องจัดใช่ไหม
ที่นี่ปลาร้าเขาดีบอกเลยว่าคือปลาร้าเขาถึงจริงๆสายหอยครับ ราชเกลือเนี่ยคือเขาสายหอยนะฮะ
หอยสดอะไรเยอะขนาดเลย
ครับผมสายกินหอยฮะ
นะครับ ผมว่าน้ำจิ้มมันเขาดีอ่ะอร่อยนะครับก็ตอนนี้ปลาเผา
ก็ประมาณศอกหนึ่งถือว่าไซส์ใหญ่มาก
ใช่ครับคือถ้าเกิดมากินแบบสองคนอะไรเงี้ยผมว่าอยู่เลย
ผม อุ้ยเขาย่างแบบฉ่ำมากเลยคุณดูดิ
เออยังไงบ้างครับ
แล้วก็น้ำจิ้มก็น่าจะเป็นตัวเดียวกันของทางร้านนะ
ใช่ครับแต่เขาจะมีตัวน้ำจิ้ม อีกอันหนึ่งให้ด้วยเป็นน้ำจิ้มแจ่ว
อุ้ย ฉ่ำนะด้วยความที่แบบวัตถุดิบเขาสดไงคุณมันวันต่อวันอะแล้วเราสั่งปุ๊บเขาก็ทำให้เลยอะแบบ
อาหารทุกอย่างเนี่ย อร่อย
อ่า
คือบางครั้งเนี่ยคุณต้องโทรเช็คก่อน
อ่า
ว่าคนเต็มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ใต้ตรงนี้ไว้ให้ก่อน
ใช่ใช่ใช่ คือสามารถโทรมาจองโต๊ะโทรมาสอบถามอาหารว่าอยากกินตัวไหนเป็นพิเศษยังมีอยู่ไหม
ใช่ ใช่ ร้าน Somtam ผู้ชายขายหอยสาขาเชียงใหม่
ใช่ครับสาขา
นะฮะโลโก้สีเหลืองๆจำง่ายๆใช่
สาขาเชียงใหม่เหลืองแบบนี้เลยสีแบบสีเดียวกันแล้วก็นอกจากจะทานที่ร้านแล้วก็ยังมีบริการส่ง
นะครับ
Delivery นะครับ
ใช่ถ้าเกิดคุณไม่สะดวกคุณสามารถสั่ง Grab
Grab
หรือว่า Line Man
Line Man
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทางร้านเนี่ยร่วมกับโครงการคนละครึ่งด้วย
คนละครึ่งด้วยโอ้ยอิ่มท้องไม่พอประหยัดคุ้มจริงๆคือผมแบบไม่รู้จะพูดว่าอะไรดี
ใช่ มันสรรหาคำพูดที่บรรยายออกมาไม่ได้เอาอย่างนี้ดีกว่า
เออมัน อ่ะ
นะครับก็ผมว่าได้ถึงช่วงเวลาอันสมควรแล้ว
ครับผม
นะครับก็ถ้าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ฝาก
กดไลค์นะครับ
กดแชร์นะครับ
ครับแหมส่งมาเร็วเหลือเกินครับกด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าเกิดใครนะครับยังไม่ได้กดติดตามที่เพจเชียงใหม่หาอะไรกินดี
กดกระดิ่งติดตามใช่ครับ
by Spaceless นะครับผมก็ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับเรานะครับจะเดินทางไปสู่ 30,000 Subscriber ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ว้าว ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แล้วเจอกัน